สวัสดีค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ เช้าวันนี้นะคะ ขณะที่ KhunTao เนี่ยนอนขี้เกียจอยู่บนเตียงไม่ยอมลุกขึ้นมาสักทีนะคะ เด็กหญิงมารยามก็เข้ามาในห้องค่ะ พร้อมกับเอามือลูบท้องและบอกว่า eat eat หมายความว่ากินกินหรือว่าหนูอยากจะกินนั่นเองนะคะ KhunTao ก็เลยต้องรีบลุกขึ้นมานะคะ แล้วก็ทำอาหารง่ายๆให้เด็กหญิงมารยามแล้วก็ตาต้ามินะทานค่ะ ก็คิดแล้วคิดอีกนะคะ ว่าจะทำอะไรให้ลูกทานดีที่มันรวดเร็วง่าย แล้วก็มีประโยชน์ค่ะ สรุปก็จบลงที่ไข่เจียวไก่บดค่ะ โดยปกติแล้วเนี่ยเวลา KhunTao ทำเมนูไข่เจียวให้ลูกเนี่ยก็จะไม่ใส่เนื้อสัตว์อะไรลงไปสักเท่าไหร่หรอกค่ะ ก็ไข่ล้วนๆเลยนะคะ แต่วันนี้รู้สึกว่าอยากจะเพิ่มโปรตีนให้กับเด็กๆค่ะ ก็เลยใส่ไก่บดลงไปด้วยนะคะ และอีกอย่างมันก็ทำให้รสชาติไข่เจียวอร่อยขึ้นด้วยค่ะ วันนี้ปรุงรสง่ายๆด้วยน้ำปลาอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ อย่างที่บอกไปพอใส่ไก่เข้าไปเนี่ยมันก็ทำให้รสชาติไข่เจียวอร่อยขึ้นแล้ว ดังนั้นไม่ต้องเยอะค่ะ น้ำปลาก็เพียงพอแล้วค่ะ จากนั้นก็ตั้งกระทะนะคะ แล้วก็สาดใส่น้ำมันลงไปค่ะ เวลาทอดไข่เจียวที่มีเนื้อสับแบบนี้เนาะ จะต้องใช้น้ำมันปริมาณที่เยอะหน่อยนะคะ ก็อย่างที่เห็นเลยค่ะ ขณะที่ทอดไข่เจียวนะคะ ก็เริ่มเกิดความสงสัยว่า เอ๊ะ คนอื่นเขาใช้วิธีการทำแบบฉันไหมเนี่ย ประมาณว่ายกไข่เพื่อที่จะให้ไข่ที่ยังไม่สุกเนี่ยไหลลงมานะคะ ทางนี้ก็เพื่อให้ไข่เนี่ยสุกเร็วขึ้นแล้วก็สุกทั่วกันค่ะ เอาละค่ะ เมื่อไข่ด้านในสุกแล้วนะคะ KhunTao ก็จะทำการพลิกไข่ค่ะ ก็ใช้วิธีการเทใส่จาน จากนั้นก็พลิกด้านที่ยังไม่สุกนะคะ ใส่ลงไปค่ะ ด้วยความที่ไข่มันค่อนข้างจะขนาดใหญ่เนาะ เราก็ไม่อยากจะให้ไข่ขาดนะคะ เราก็เลยใช้วิธีการนี้ค่ะ KhunTao ก็เรียนรู้มาจากวิธีการทอดไข่แบบคนสเปนค่ะ และไข่เจียวไก่บดของเด็กๆก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทำอาหารให้ลูกแล้วตอนนี้ก็ทำให้ตัวเองบ้างนะคะ เมนูที่จะทำวันนี้นะ เป็นเมนูง่ายๆ แล้ว KhunTao ก็เพิ่งคิดค้นได้เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว คือลองทำจากสิ่งที่มีอยู่ แล้วก็ด้วยความขี้เกียจอะไรเงี้ย มั่วๆไปออกมา อุ๊ย อร่อยแซ่บ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเคยมีคนทำหรือเปล่า แต่ก็เชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะไม่เคยทำนะคะ วันนี้ก็เลยอยากจะนำเสนอ ก็เอ่อเป็นเมนูไข่เจียวเหมือนกันนะ แต่ว่าไม่ได้เป็นไข่เจียวปกตินะ KhunTao ก็ใช้ไข่ประมาณสี่ฟองค่ะ ที่ใช้เยอะเพราะว่าจะเอ่อยังไงอะอาจจะทานในมื้อกลางวันมื้อเย็นด้วยถ้าเหลือ เพราะคราวที่แล้วที่ทำนี่ก็กินได้แบบสามมื้อเลยนะคะ เอ่อไข่ที่ใส่ไปก็สี่ฟองค่ะ ก็ใช้ชามเดิมเลยของลูกนะคะ แต่ว่าของ KhunTao เนี่ยจะไม่ใส่เนื้อสัตว์นะ ก็จะปรุงปกติ จะใช้เอ่อซีอิ๊วขาวหรือว่าซอสปรุงรสในการปรุงก็ได้หรือน้ำปลาก็ได้นะคะ แล้วแต่เลย เอาละ และสิ่งที่ต้องเตรียมอีกอย่างนะคะ ก็คือปลากระป๋องค่ะ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ง่ายๆเลยนะ ก็เมนูนี้ถือว่าเป็นเมนูเด็กหอด้วย หรือเมนูคนที่อยู่อพาร์ตเมนต์น่ะ ไม่มีครัวอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถทำได้เลยนะคะ ออกมาอร่อยแน่นอน เอ่อ การทำไข่เจียวของ KhunTao อ่ะ ก็จะไม่ใช้น้ำมันเยอะนะคะ คือมันไม่จำเป็นต้องใช้เยอะ เอาแบบพอทอดได้ก็พอ แล้วกระทะนี้ก็ไม่ได้ล้าง ก็เป็นกระทะที่ทอดไข่เจียวให้ลูกๆตะกี้เนาะ ก็เดี๋ยวรอน้ำมันร้อน แล้วก็จะใส่ไข่ลงไป อ่ะ ตะหลิวก็ไม่ได้ล้างนะจ๊ะ ก็ตะหลิวเก่า อ่ะ ใส่ไข่ลงไป คือเมนูนี้นี่แบบตอนทำเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะรสชาติออกมายังไง แต่พอออกมาแล้วแบบ อุ๊ย อร่อย ถูกใจมาก แซ่บ แล้วก็คิดว่าต้องนำเสนอเพื่อนๆให้ได้นะคะ ยิ่งถ้าเพื่อนๆเป็นคนกินง่ายอะไรเงี้ย น่าจะชอบเลย เมนูเด็กหอ เมนูคนขี้เกียจออกไปซื้อของข้างนอก เมนูประหยัด เมนูสิ้นเดือน ถ้ามีของแห้ง ไข่ เอ่อ อะไรแบบนี้ติดบ้านนี่ก็ได้เลย ไข่แล้วก็ปลากระป๋อง เออ ไม่ใช่ไข่อย่างเดียว ที่ทำแบบนี้เพื่อที่จะให้มันสุกเร็วนะ แล้วเราก็ใช้น้ำมันน้อยด้วยไง เราต้องการให้มันแบบหนาๆ ออกมาหนาๆนะคะ แล้วก็ไม่ไหม้เนาะ คือเป็นการทอดไข่แบบไม่ซีเรียส ไม่เน้นความสวย แล้วก็มีเศษผักจากไข่เจียวที่ทอดให้ลูกด้วยนะคะ อาหารบ้านๆเนาะ มีติดนิดนึง แต่ว่าก็เวลาทอดไข่แบบนี้เนาะ ก็ใช้กระทะที่มันแบบ เนี่ย เป็นแบบเนี้ย ที่มันจะไม่ติดกระทะ เพราะเราใช้น้ำมันน้อยด้วย แต่ถ้าเพื่อนๆที่แบบไม่มายกินน้ำมันเยอะก็ ก็จัดไปจ้ะ ใส่น้ำมันเยอะๆไป แต่นี้KhunTaoก็พยายามคุมด้วยไง คือไม่ใช่ว่าไม่กินเลยน้ำมัน แต่เรากินให้มันน้อยลงแค่นั้น อ่ะ พลิกโลด เราต้องการแค่ความหนา เราไม่ได้ต้องการความสวยงามอะไรมากมายนะจ๊ะ นี่คือKhunTaoนี่ก็ยังแบบยังไออยู่นะ แต่ไอน้อยลง กี่วันแล้วอะ วันนี้คือวันจันทร์ แต่มันก็ค่อยๆดีขึ้นนะคะ คือเราก็ไม่ได้ไปหาหมอไง เพราะเรารู้สึกว่า เออ เออ เดี๋ยวมันก็หายแหละ นี่เห็นไหม ไม่ต้องใช้น้ำมันเยอะ ก็ออกมาหนานะจ๊ะ อ่ะ ได้แล้วประมาณนี้นะ KhunTaoจะไปวางที่เขียงเลยนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะทำการตัด อ่ะ หลุดนิดนึง แต่เดี๋ยวค่อยตัด เราจะทำส่วน ส่วนอื่นก่อน ก็ง่ายๆเลยนะจ๊ะ เราก็จะ เอ่อ ใส่น้ำลงไป ประมาณหนึ่ง มากน้อยก็แล้วแต่ อาจากนั้นจะใส่ใบมะกรูดซอยลงไปนิดนึง แต่ต้องบอกว่าตอนที่ลองทำวันแรกอะไม่ได้ใส่ เพราะไม่มี วันนี้เราก็เลยแบบเอออยากลองแบบรสชาติใหม่ให้มันมีความแบบมะกรูดมะกรูดนิดนึงนะคะ เอาล่ะน้ำเดือดเราก็ใส่ปลากระป๋องลงไปเลยนะคะ คือถ้าเพื่อนๆทำปริมาณเยอะก็ใช้สองก็ได้นะวันนั้นเนี่ย KhunTao ใช้แค่แค่กระป๋องเดียวนะคะ เราก็ต้มไปเรื่อยๆ ถ้าเพื่อนๆชอบให้เป็นต่อนก็อย่าไปอย่าไปตัดมันนะคะ ถ้าชอบให้มันแบบเอ่อเละๆเละๆก็ก็ยียีไปนะคะ ไม่ได้ซีเรียสตรงนี้ เราก็จะมาดูที่ไข่เจียวของเรา อ่ะอันนี้เป็นผักชีแล้วก็ต้นหอมที่ KhunTao ซอยไว้นะคะ เพื่อโรยในอาหารเมนูใหม่ของ KhunTao เราจะตั้งชื่อมันว่า จริงๆมันก็เหมือนแกงไข่น้ำแหละ แต่ว่ามันก็จะเป็นแบบ เอ่อ แกงปลากระป๋องไข่น้ำแบบนั้นนะคะ ก็หั่นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่แล้วแต่เลยนะ คือ KhunTao ว่ามันเป็นเมนูที่เหมาะสำหรับคนที่แบบกำลังดูแลสุขภาพมากๆอะคนที่ต้องการโปรตีนเยอะๆ คนออกกำลังกาย ไม่ต้องออกก็ได้ เพราะจริงๆแล้วไม่ออกก็ควรจะกินโปรตีนให้แบบยังไงอะปริมาณกรัมเท่ากับน้ำหนักตัวอยู่แล้วนะคะ ก็เนี่ยได้โปรตีนทั้งจากปลากระป๋องแล้วก็ไข่เจียวนะคะเอาล่ะกลับมาดูตรงนี้ของเรานะคะ วันนั้น KhunTao ใช้เอ่อปลากระป๋องอีกยี่ห้อหนึ่งคือแทบไม่ต้องแบบ คือไม่ได้ไม่ได้ใส่น้ำปลาอะไรเพิ่มเลยอะรสชาติมันดีแล้วอะเอ่อแต่อันนี้ก็คือเป็นอีกยี่ห้อไม่แน่ใจเหมือนกันมันต้องชิมดูก่อน แต่ละยี่ห้อรสชาติก็ต่างกันไปเนาะต้องใส่น้ำปลาหน่อย แต่ว่ามันก็อร่อยแล้วนะ วันนี้มีกลิ่นมะกรูดหน่อยนึงนะคะ KhunTao ว่า KhunTao อาจจะเติมน้ำเพิ่มอีกเพราะว่าเราเราชอบแบบซุปๆ วิธีการปรุงของ KhunTao ก็ง่ายมากเลยจ้ะ เป็นเมนูคนขี้เกียจนะคะ แต่ก็อยากกินของแซ่บก็ใส่พริกป่นลงไป ถ้าคนชอบแซ่บๆน่ะ แล้วก็ปรุงรสชาติเปรี้ยวๆด้วยมะนาว แต่นะวันนั้นแล้วก็วันนี้เช่นกัน KhunTao ไม่มีมะนาวนะคะ KhunTao ก็จะใช้น้ำส้มสายชู เอ่อ หรือแต่วันนี้ใช้แบบน้ำส้มแบบสุขภาพหน่อยนะคะ Apple cider vinegar กระแดะนิดนึงเวลาเวลาพูดแบบ Apple Apple cider อะไรเงี้ยลูกชอบแบบมาแก้ให้รำคาญก็แบบออกเสียงให้มันถูก มันจะได้ไม่ต้องมาแก้ให้ให้แม่มันอีกอะไรเงี้ยนะคะ มากน้อยก็แล้วแต่เลยนะคะ ใช้มะนาวก็ได้นะคะ อย่างที่บอก KhunTao ไม่มี โอ้ยแค่นี้ก็แซ่บแล้วว่า อร่อยมากเลย นี่นะ เติมน้ำเข้าไปอีก ต้องปรุงรสเพิ่มอีกแหละ เพราะว่าตะกี้รสมันก็อร่อยแล้วเราก็ไปทำเติมน้ำเข้าไปอีกอะถ้าเพื่อนๆชอบให้มันมีแบบหวานกรุ้มกริ่มก็เติมน้ำตาลหรือว่าจะใส่สเตเวียลงไปก็ได้นะคะ อร่อยละ เดี๋ยวรอน้ำเดือด เติม เอาอีกทีไหม Apple cider vinegar ไม่รู้ออกออกเสียงถูกหรือผิดนะ คือสำเนียงสำเนียงไว้ก่อน สำเนียงแบบเอ่อดัดจริตไว้ก่อน เสมือนว่าพูดถูกนะคะอ่ะ อ่ะแซ่บแล้ว เปรี้ยวนะคะ เผ็ดนะคะ เจ้มจนนะ อ่ะ เติมสเตเวียลงไปนิดนึง บางทีพอมันมีความหวานกรุ้มกริ่ม มันก็จะทำให้แบบ เอ่อ อาหารของเรามันแซ่บมากขึ้นนะคะ เอาล่ะ ได้แล้วล่ะ เพียงเท่านี้ แซ่บ แอนเจนนะคะ เราก็จะใส่ไข่ของเราลงไป ความแซ่บมันอยู่ตรงนี้นะคะ จริงๆ น่าจะใส่ไข่ไปมากกว่านี้ เราจะได้กินแบบหลากหลายมื้อ มันเป็นเมนูที่ฟินมากนะคะ เอาล่ะ จากนั้นเราก็โรยหน้าด้วยผักชีต้นหอมอะไรก็ว่าไป ผักชีอย่างเดียวก็ได้ค่ะ แต่พอดีว่า KhunTao ก็มีแบบต้นหอมซอยยักษ์เนี่ย เหลืออยู่จากการทำให้ลูกเนาะ เราก็ใส่ลงไปโรย เสร็จแล้วจ้าเมนูสุขภาพนะคะ สุขภาพแบบโปรตีน เมนูโปรตีนดีกว่า ต้องบอกว่าโปรตีนนะคะ เมนูที่เต็มไปด้วยโปรตีนง่ายๆนะคะ แล้วก็อร่อยด้วย แนะนำเลยนะจ๊ะ ชาวเด็กหอ หรือคนอยู่อพาร์ตเมนต์ คนขี้เกียจ <laughs> แบบ KhunTao นะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เป็นไงนะ ลองไปทำดูแล้วจะติดใจ แล้วจะต้องกลับมาบอก KhunTao ว่า เมนูที่ KhunTao นำเสนอเนี่ยมันอร่อยและแซ่บมากเลยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ <laughs> อินชาอัลลอฮ์ค่ะ ลองไปทำกันดูนะ หวังว่าจะชอบจ้ะ เสร็จแล้ว ปิดไฟ และเช้าวันนี้นะคะ KhunTao ก็อยากจะกินกาแฟเย็น ขนาดยังไอและมีเสมหะอยู่นะคะ ก็ เอ่อ เขาเรียกว่าไงดี <laughs> ก็ยังดื้อที่จะกิน แต่เราก็ไม่ได้กินมาหลายวันแล้วนะ เราก็เลยแบบเออขอนิดนึงสองวันนี้ รู้ว่าต้องมีเพื่อนบางท่านต้องดุเราแน่เลยนะคะ แต่ว่ายอมรับว่าบางทีเราก็เป็นคนแบบดื้อๆก็นิสัยไม่ดีอ่ะมันก็มีอยู่ คือเรารู้ว่าเราทำอะไรไง รู้ว่ามันไม่ดีแต่ก็ยังทำ อันนี้สเตเวียนะ โอ้ยเดี๋ยวหวานไป สเตเวียถ้าใส่เยอะเกินก็หวานเกินนะ แต่กาแฟ KhunTao ได้เรียนรู้ว่ามันต้องชงให้หวานหน่อยแล้วมันจะแซ่บ แล้วตัวกาแฟมันจะต้องเจ้มจนนิดนึง คือโดยปกติ KhunTao จะทำแก้วใหญ่กว่านี้ กว่านี้ <laughs> แต่ว่าด้วยน้ำน้ำแข็งอะมันมีน้อยไง มีเท่านี้ เราก็เลยใช้แก้วน้อยนะคะ วันนี้ก็จะทำในปริมาณน้อยๆ เอาล่ะ น้ำก็ยังไม่ค่อยจะร้อนดี แต่มันก็ร้อนอยู่นะคะ อ่ะ ไม่ต้องใส่เยอะมาก เพราะเดี๋ยวเราจะเทใส่น้ำแข็งเนาะ ก็ลูกๆก็มีไอบ้างนะ แต่อันนี้ตาต้าไอปกติแหละ แต่มีมารยามนี่แหละที่ยังมีเสมหะอยู่ ส่วนพ่อละมดก็ป่วยจ้ะ วันนี้ก็ไม่ได้ไปทำงานนะจ๊ะ รู้สึกว่าเราจะเยอะไปอะชงเยอะไป มันควรจะน้ำน้อยกว่านี้อาจากนั้นนะคะ เราก็สาดใส่ นมสด เพื่อความแซ่บนะคะ เห็นไหม กาแฟหรูนะคะ บางครั้งเราก็อาจจะไม่ได้ไปกินกาแฟร้านหรู แต่เราก็สามารถทำกาแฟของเราให้หรูได้นะคะ อร่อยไหมอีกเรื่องหนึ่ง บางวันก็อร่อย บางวันก็ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ แต่วันนี้บอกเลยว่าอร่อยมาก แต่มันค่อนข้างจะเจ้มจนไปหน่อยอ่ะ KhunTao ไม่ค่อยชอบให้มันเข้มข้นมาก แล้วก็ไม่ชอบให้นมเยอะเกินไปทุกอย่างต้องสมดุล แต่ใดๆก็อร่อยค่ะ ดูนะ หวานพอดีเลยอ่ะ คือกาแฟอร่อยไม่จำเป็นต้องใส่น้ำตาลนะคะ จะใช้นมเป็น low fat ก็ได้ แต่ที่KhunTaoใช้ก็คือเป็น full fat คือโดยปกติถ้าซื้อให้ก็ให้ตัวเองเนี่ยจะ low fat ไง แต่ซื้อให้ลูกเนี่ยก็จะ full fat ระยะหลังๆเนี่ยเราก็ไม่อยากเปลือง เราก็กินกับลูกนั่นแหละก็ใช้ full fat ไป คือเราอยากให้ลูกได้แบบรับสารอาหารเต็มที่เราก็เลยซื้อเป็นแบบ full fat นะคะ อย่าหาทำนะคะ ป่วยและมีเสมหะแล้วก็ยังดื่มน้ำเย็นเนี่ยอย่าทำค่ะ ไม่ใช่ว่ามันดีนะคะ ถึงแม้ว่าจะเห็นKhunTaoทำก็ตาม แต่อย่างที่บอกแหละบางทีเราก็มีอารมณ์แบบดื้อเงียบอะ เอ่อ แต่ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็แบบเออดูแลตัวเองมาตลอดเลยช่วงที่แบบมีเสมหะก็ดื่มน้ำอุ่นต้มชานู่นนี่นั่นบ้าง แต่วันนี้มันไม่ไหวแล้วจ้ะ มันก็เจ็ดวันแล้วนะจ๊ะ แต่มันก็ค่อยๆดีขึ้นนะ เอาล่ะเดี๋ยวจะไปทานเมนูแสนอร่อยของเราแล้วนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปทำกันดูนะ ก็อยากจะย้ำและแนะนำนะจ๊ะ ลองไปทำกันดู แล้วคุณจะติดใจ ใส่วุ้นเส้นลงไปด้วยก็ได้นะ อยากจะแปลก อยากจะประยุกต์อะไรก็ใส่ลงไปจ้ะ นะ แล้วคุณจะพบว่าอาหารคุณนั้นอร่อยมาก <laughs> ไปแล้วจะไปหากินแล้วนะคะ อ่า ตอนนี้ก็เห็นแต่งตัวสวยมาตักผ้านะคะ <laughs> คือเดี๋ยวกำลังจะออกไปข้างนอก เอ่อ อย่างที่บอกเนาะว่าวันนี้พ่อละมุดไม่สบายเล็กน้อยแล้วเขาก็อยู่บ้านจริงๆต้องไปทำงานวันนี้วันจันทร์ แต่ เอ่อพ่อละมุดเขาก็บอกว่าอยากจะพาKhunTaoไปโรงพยาบาล ไม่ใช่พาเขาไปโรงพยาบาลนะ เพราะว่าเขาเห็นว่าKhunTaoเนี่ยไอมาหลายวันแล้ว จริงๆที่ผ่านมาเขาก็พยายามที่จะแบบให้KhunTaoไปโรงพยาบาลเอ่อมาสามรอบแล้ว แต่KhunTaoว่าไม่ไม่เดี๋ยวมันค่อยๆหายมันจะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เราก็ดื้อเหมือนกัน เรารู้สึกว่าเออเดี๋ยวมันก็ค่อยๆหาย แต่ว่าวันนี้ฮีบอกว่าฮีไม่ยอมแล้ว ว่ามันหลายวันแล้วฮีไม่ชอบให้ไอแบบยาวนานขนาดนี้นะคะ ก็เลยเดี๋ยวจะพาเราไปหาหมอนะ ก็หวังว่าจะไม่ไม่เป็นอะไรมากค่ะ จริงๆก็รู้สึกว่าตัวเองก็ใกล้จะหายแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายละ ตากผ้าเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะไปละ แต่เดี๋ยวละหมาดก่อนยังไม่ได้ละหมาดเลย ละหมาดแล้วก็เดี๋ยวจะออกจากบ้านนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวจะบอกอะไร คุยไปเรื่อยๆเนาะ ตากไปคุยไป คือวันนี้เช้าเนี้ย KhunTao เพิ่งโพสต์คลิป ของน่าจะสามวันที่แล้ว คลิปสั้นเนาะ แล้วก็จะเห็นว่าเราแต่งตัวแบบใส่ชุดเหมือนกัน เพื่อนๆอาจจะคิดว่ามันเป็นไอเดียของแบบ KhunTao กับพ่อละมุด แต่จริงๆอะทุกครั้งที่เห็นเราแต่งตัวแบบธีมเดียวกันอะไอ มันเป็นเพราะว่า ลูกนะคะ ลูกเนี่ยจะเริ่มแต่งตัวก่อน แล้วสักหน่อยก็ มันก็จะออกมาเหมือนกันใช่ไหม แล้วสักพักเขาจะบอกว่าป๊าป๊ากับมาม่าต้องแต่งแบบสีเดียวกันนะ ให้มันเป็นแบบเป็นโทนเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย คือจริงๆแล้วมันคือไอเดียของลูกนะคะ ที่ให้เราแต่งตัวเหมือนกัน คือไม่ใช่พ่อกับแม่นะ แต่ว่าถ้าในอดีตอะตอนที่เขาเป็นเด็กๆอะบางทีเราก็แบบเอออยากจะแต่งสีเดียวกันอะไรเงี้ยก็มีอยู่ แต่พอเนาะพอลูกโตก็เป็นไอเดียลูกเองจ้า อยากให้พ่อแม่แต่งเหมือนเหมือนกันนะ อาจจะไม่ได้ชุดเดียวกันอะไรเงี้ย ไม่ได้ชุดลักษณะเดียวกัน แต่ว่าให้มันเป็นสีแบบเดียวกันอะไรเงี้ย เอาล่ะ เดี๋ยวตากเสร็จก็เดี๋ยวไปแล้วค่ะ อากาศช่วงนี้ก็ร้อนมากเลยนะคะ ร้อนจริงๆ ร้อนยังบอกไม่ถูก แต่ว่าอยู่ในห้องเนี้ยก็ยังโอเคอยู่นะ แต่ถ้าลงไปเมื่อไหร่ก็ร้อนตับแตกนะคะ
สำหรับคลิปนี้นะคะ เวลาก็ไม่พอแล้วค่ะ ยังไงรอติดตามตอนต่อไปในวันพรุ่งนี้นะคะ อินชาอัลลอฮ์ค่ะ